แม่คือตอบไปแล้ว
โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาสอนทำบ้านผีสิงนะครับ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยครับ อุปกรณ์ก็มีดังนี้ครับผม
ไปอ้อมเลยฮะ
เอ่ออยู่ไหนวะ
นี่
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวครับผม
นี่คือโพดไปแล้วหันคือว่า
แม้แต่มายิงสามเลือดเนี่ย
เอ้า
มันมันอันนั้นเนี่ย
รู้สึกว่า
มันหิวเนี่ย
อ๋ออยู่นี่ครับผม
นี่นี่
เฮ้ยใช่ไหม
มันสังหารในการ
หรือไม่ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บครับผม โอเค อุปกรณ์ก็มีดังนี้นะครับผม เฮ้ยเดี๋ยว นี่ครับ เอา
ยังค้ามาบอก
เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยวางประตูนะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยครับผม
มันตีป้อมเลย
นี่ เราต้องขั้นแรกนะครับ เราต้องทำเป็น บ้านเล็กๆก่อนนะครับผม นี่
อืม
ไม่ต้องใหญ่มากก็ได้ครับผม ประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้ก็พอครับผม นี่เลย นี่แบบนี้ครับผม โอเค แล้วก็ให้เรานะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตสร้างบ้านแป๊บ
ถอยถอยถอย
นี่นะครับ พอเราสร้างเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม
เอาเอา
นี่แบบนี้เลย แล้วให้เรานะครับ
แม่งย้อน ย้อนค่าหลายกว่าไอ้
ขุดตรงนี้ไป
ไอ้ตก
ขุดลงไปเรื่อยๆครับผม ฟึบ แล้วก็ขุดตรงนี้ด้วย
อืมโหด
นี่ครับ แล้วก็
ย้อนค่า
เดี๋ยวนะขุดลงไปอีก นี่ครับผม แล้วเราก็วาง
ไอ้นี่
ฟึบแบบนี้ครับผม นี่ แล้วก็เอาไข่ ไข่ชื่ออะไรก็ไม่รู้ครับผม มันเป็นสีแบบนี้นะครับผม นี่เลยก็จะเป็นแบบนี้ นี่วางใส่นะครับ แล้วเราก็ปิดตรงนี้ไว้
ย้อนตายเลย
ได้
ย้อนคือโหดจังวะ
โอเค เราปิดตรงนี้เสร็จ ก็วางตรงนี้ครับผม แล้วก็เอาประตูออกมา
มันก็ตัวแตกเลย
เดี๋ยว ดูประตูก่อนนะครับผม อ่า เอาประตูเหล็กนะครับผม โอเค นี่ครับ มันก็จะเป็นเสียงแบบนี้ครับผม นี่เลย
กินไปย่านเธอ
งานก็เป็น แล้วข้างในนะครับ ให้เราเอ่อ เอานี่ครับกรงแล้วก็ เอากรงออกมาแล้วก็เอาเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค แล้วเราก็เออ เอา ไข่ ซอมบี้เนาะ creeper ดีกว่านะ โอเค แต่ก็วางฟึบฟึบแบบนี้ครับผม แล้วตรงนี้เราไม่ต้องวางนะครับ อันนี้เอาสามารถเอาไปแกล้งเพื่อนได้นะครับผม โอเค แล้วก็วางแบบนี้เลยฟึบฟึบ creeper มันก็จะเกิดนะครับผม นี่เลย เอา ไม่เกิดผมวางยิงก็ได้ นี่ครับผม วางแบบนี้เลย อ่าเราวางเสร็จแล้วครับผม ให้เราออกมา ปิดประตูไว้ โอเค ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม หรือไม่ก็เติม เอ่อ อะไรอะ ที่ไหน นี่ครับผม เติมไอ้นี่เพื่อ แบบอยู่ป่าอะไรนะ นี่ครับผม ก็สมจริงขึ้น มาเดี๋ยวเรามาดู ใน เกมโหมดหนึ่งก่อน นะครับผม เอ๊ะ แบบไม่มีชีวิตนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลย มาครับผม ก็เขียน ขออนุญาตเขียนแบบนึง M O D E
โหดใช่ไหมย้อน ย้อนไหมโหดใช่ไหม
ศูนย์ โอเค โอเคนะครับ แบบมีชีวิตแล้ว นี่เขาก็มาแบบ creeper ไล่ครับผม แล้วก็วิ่งมา นี่ครับผม ประตูก็ปิดแบบนี้ครับผม
มันเป็นตาย้านใช่ไหม
นี่เลย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
แต่ฟันปลอมไม่เยอะ